พาชมหมกลิ้นจี่ครับพี่น้องครับเมื่อนี้นะครับ ลิ้นจี่ประเทศอิสราเอลครับพี่น้องเพิ่นคุ้มผ่าไว้นะครับ คุ้มผ่าลิ้นจี่ไว้ลมก็จะแห้งจักหน่อยครับพี่น้อง นะครับ บรรยากาศตอนแรงๆคือเก่าครับพี่น้อง ครับ ปีนี้ถามหัวหน้าเพิ่นว่าบ่ดกปานใดครับพี่น้องปีนี้บ่ดกปานใดครับลิ้นจี่ อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆพี่น้องได้เก็บแน่นอนครับ นะครับ ลิ้นจี่ครับ จะพาเขาไปชมครับพี่น้อง ชมลิ้นจี่เหมือนกันครับพี่น้องลิ้นจี่พันธุ์อองลองครับพี่น้องนะครับพันธุ์บักอองลองครับ ถ้าบ้านเฮาน่าจะเป็นพันธุ์ใน จักรพรรดิกับบ่ฮู้นะครับพี่น้องนี่ พันธุ์นี่บ้านเฮาบ่ฮู้ว่าจะเป็นพันธุ์ใดครับ หลายครับพี่น้องลิ้นจี่อยู่เนี่ยนะครับ ดกแห้งพี่น้องแล้วก็หลายพร้อมครับ ประมาณเกือบสามสิบไร่ได้ครับพี่น้องอยู่เนี่ย ลิ้นจี่อยู่สวนนี่ครับพี่น้องประมาณสามสิบไร่ได้ นะครับ ก็จะพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศทางนี้พี่น้องก็จะบังลมจักหน่อยครับ ทางนี้จะบังลมจักหน่อยครับ แต่ว่าถ้าออกไป หัวร่องนี่จะล้มแห้งครับพี่น้องต้องย่างเขาบ้างไหนครับ ในร่องนี่ครับเพิ่นจะคุ้มผาไว้แบบนี้ครับพี่น้อง สำหรับลิ้นจี่นะครับ ตอนที่ผมอยู่เพิ่นก็ยังทันได้เก็บนะครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ปล่อยให้กินกับต้นน้อยๆอยู่ครับพี่น้อง ต้นน้อยๆอยู่ บ่ได้ถือว่าต้นใหญ่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าต้นใหญ่แล้วครับพี่น้องใหญ่กว่าเก่าหลายแล้ว นี่ครับ เพิ่นจะปลูกที่ครับพี่น้องบ่คือบ้านเฮาครับสำหรับสวนลิ้นจี่มันครับนะครับ อยู่ประมาณสองเมตรครับพี่น้องระยะห่างของต้นเพิ่นครับ ปลูกห่างกันแค่สองเมตรครับพี่น้อง บ่ได้ปลูกไอ้บ่ได้ปลูกแบบบ้านเฮาครับบ้านเฮาจะปลูกห่างกว่านี้ครับผมว่าครับ บ้านเพิ่นจะเน้นเอาปริมาณครับพี่น้อง เพราะว่าระบบน้ำระบบปุ๋ยเพิ่นถึงนะครับ เพิ่นจะปลูกแบบทีๆนะครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปซิมเบิ่งว่ามันจะหวานบ่หวาน แต่ว่าก็ต้องหาหน่วยแดงๆจักหน่อยครับพี่น้อง นะครับพาเบิ่งหลายๆร่องครับพี่น้องนะครับ ระยะห่างของร่องเพิ่นนี่ก็จะอยู่สำหรับสวนลิ้นจี่นะครับพี่น้องหกเมตรครับสวนลิ้นจี่ เพิ่นจะเฮ็ดห่างหกเมตรนะครับ ระยะห่างของร่องมันครับพี่น้อง แต่ละแถวแต่ละแถวนะครับ ความห่าง แต่ว่าไอ้ ระยะห่างของต้นเพิ่นนี่เอาห่างกันแค่สองเมตรครับพี่น้องสำหรับบักลิ้นจี่ครับนะครับหลายครับเจ้านี่ ประมาณสามสิบไร่ครับพี่น้อง นะครับ อันนี้ก็จะเฮ็ดเป็นถนนแยกครับพี่น้อง แยกที่ว่าเป็น เป็นป่าไผ่ป่ามันนะครับมันจะเอิ้นเป็นป่าหนึ่งป่าสองป่าสามนี่พี่นะครับพี่น้องเพิ่นจะแยกออกครับนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปชมกันครับพี่น้องครับ นี่ครับร่องนี้ก็ดกดกเกลื่อนนะครับพี่น้องแต่ละร่องมีแต่ร่องดกดกครับ พาชมลิ้นจี่นะครับพี่น้องอีกบ่น่าจะเกิน สองอาทิตย์พี่น้องบ่น่าจะเกินสองอาทิตย์ได้เก็บแน่นอนครับ นี่ครับถ้าจะซิมต้องหาลูกแบบนี้ครับพี่น้อง ลูกแบบนี้จะหวานครับพี่น้อง ลูกแบบนี้จะหวานนี่ ลูกแดงๆแบบนี้ครับ คือว่ากำลังสุกแล้วพี่น้องจะเริ่มหวานแล้ว ถ้าลูกใดที่ว่ายังเหลืองๆอยู่นี่ก็จะ ความหวานก็จะยังบ่หลายพี่น้อง ยังบ่หวานปานใดนะครับ แต่ว่าถ้าลูกใดยังออกเขียวๆนี่คือส้มแห้งครับพี่น้อง ครับ หน่วยใหญ่แห้งครับพี่น้องสำหรับลิ้นจี่ครับ ลูกใหญ่นะครับพี่น้องลิ้นจี่พันธุ์เนี่ย พันธุ์บักอองลองครับพี่น้อง ผมว่าพันธุ์เดียวกันกับไต้หวันแหละครับพี่น้องเนี่ย เพิ่นว่ามาจากประเทศจีนนะครับถามหัวหน้าสายพันธุ์เพิ่นว่า สายพันธุ์นี้มาจากประเทศจีนนะครับทำเคยถามหัวหน้าตาแท็กก่อนครับพี่น้องแต่มาเที่ยวก่อนครับ ครับ ดกแห้งครับพี่น้องสำหรับลิ้นจี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวครับพี่น้องมื้อนี้พอดีมีเวลาครับพี่น้องได้เลิกงานตะเวนแน่แล้วก็มีเวลาก็เลย พาพี่พาน้องจะไปป่าบักม่วงครับพี่น้องมื้อนี้ จะไปป่ามะม่วงแล้วก็จะไปเบิ่งบักทั่วน้ำพี่น้องปลูกบักทั่วไว้ ประมาณสองเดือนพี่น้องได้สองเดือนแล้วปลูกบักทั่วไว้ครับยังได้ไปเบิ่งจักเทื่ออยู่ เพราะว่าบ่มีเวลาครับพี่น้องก็ไปเก็บแตงโมไปสวนอินทผลัมนะครับบ่ได้มาสวนบักม่วงครับพี่น้อง พอดีมื้อนี้แวะเข้ามาตอนคุ้มผาลินกี้ผมก็บ่ได้มาครับพี่น้องตอนคุ้มผาก็ ผมก็จะไปเก็บแตงโมครับพี่น้องก็จะเป็นอีก คนไทยเฮาครับพี่น้องอีกทีมงานหนึงให้เพิ่นมาคุ้มนะครับผมก็บ่ได้มาคุ้มน้ำเพิ่นครับคุ้มผาลินกี ผมก็มาแต่ตอนที่ว่าลูกน้อยๆอยู่นะครับพี่น้องที่ที่ว่าจับลูกใหม่ๆครับบ่ค่อยมีเวลาครับพี่น้องบ่ได้มาทางสวนบักม่วงนะครับช่วงเนี้ยเลิกงานกับค่ำจักหน่อยนะครับ จะพาพี่พาน้องมาชมลิ้นจี่ก่อนพี่น้องก่อนจะไปชมบักม่วงครับพี่น้อง ชมลิ้นจี่แล้วก็จะไปชมบักม่วงแล้วก็จะพาไปเก็บบักทั่วครับพี่น้องเก็บบักทั่ว บ่ฮู้ว่าจะเป็นหน่วยบ่ครับพี่น้องเพราะว่าปลูกไว้สองเดือนแล้ว แต่ว่าเคยถามน้องเพิ่นที่ว่าเพิ่นเพิ่นพันมาเพิ่นว่ามันออกดอกอยู่นะครับพี่น้องเพิ่นว่าเห็นมันออกดอกอยู่แต่ว่าเพิ่นว่ายังไงเห็นหน่วยนะครับก็หลายมื้อแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวผมก็จะลองไป ไปเบิ่งครับพี่น้องว่าจะมีหน่วยบ่หรือว่าเพิ่นจะงามบ่งามนะครับสำหรับบักทั่วครับพี่น้องนี่ครับ แรกๆก็จะพาพี่พาน้องมาชมลิ้นจี่ก่อนครับพี่น้องก่อนจะไปเพราะว่าอันเป็นทางผ่านครับ มันจะเข้าไป คือว่าเข้าไปใน มันจะอยู่ข้างนอกครับพี่น้องสวนลิ้นจี่อยู่ข้างนอกแล้วเข้าไปก็จะเป็นสวนบักม่วงครับพี่น้อง เป็นสวนบักม่วงแล้วก็ สวนบักม่วงแล้วก็จะเข้าไปเบิ่งบักทั่วครับพี่น้องที่ปลูกไว้นะครับพี่น้องลิ้นจี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปซิมลูกแดงๆครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นคุ้มผ่าไว้นี่ว่าเป็นหยังนี่ครับพี่น้องผมถามหัวหน้าแล้วว่าเป็นหยังคือได้คุ้มผ่านะครับพี่น้อง ถ้าบ่คุ้มผ่าครับพี่น้องนกเพราะว่ามันแดงมาตอนนี้ยังบ่ปานใดครับพี่น้องตอนเนี้ยเพราะว่าเพิ่นยังทันได้หวานครับพี่น้อง แต่พอเพิ่นหวานมาจังหน่อยนี่เพิ่นเริ่มสุกครับพี่น้อง เพิ่นเริ่มสุกนี่นกครับพี่น้อง นกนี่เขามากินคือบ่ได้เก็บเลยนะครับสำหรับลิ้นจี่เนี่ยจะบ่ได้เก็บเลยเพิ่นว่านกมากินหลายจะเสียหายหลายครับพี่น้อง สำหรับลิ้นจี่นี่อยู่ประเทศอิสราเอลนี่ก็แพงครับพี่น้องลิ้นจี่ถือว่าแพงครับ เพราะว่ากิโลหนึ่งก็ประมาณสามสิบเช็คครับพี่น้อง สามสิบเช็คเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามร้อยบาทครับพี่น้องเป็นเงินไทยเขาครับเดี๋ยวผมจะพาไปซิมต้นนี้เบิ้งครับพี่น้องนี่ หัวร่องครับเดี๋ยวเขาไปเบิ้งร่องนี่จังหน่อยก่อนครับพี่น้องเบิ้งร่องข้างนี่ว่าเพิ่นจะดกซ้ำไหนครับไปเบิ้งน้ำกันครับพี่น้องครับ ว่าจะดกบ่ดก นี่ครับ อยู่นี่ก็ประมาณสามสิบไร่พี่น้องสำหรับสวนลิ้นจี่ครับนี่ครับ สามสิบไร่ถ้าบ่ว่าหลายก็หันนะครับพี่น้องก็ก้าวเข้าๆครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็จะบ่มีคันแท้นาครับ บ่คือบ้านเฮาเป็นที่โล่งๆนะครับที่สวนเพิ่นก็จะบ่มีต้นไม้อิหยังเลยก็คือว่าปลูกลิ้นจี่ก็มีแต่ลิ้นจี่ ปลูกบักม่วงก็จะมีแต่บักม่วงสินะครับพี่น้องนี่ครับ เป็นสวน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 ไปครับพี่น้อง นี่ครับดกครับพี่น้องถือว่าดกครับหลายครับสำหรับลิ้นจี่ เดี๋ยวอีกประมาณสองอาทิตย์พี่น้องได้ได้ชิมน้ำกันครับพี่น้องรอชิมน้ำกัน เดี๋ยวพาพี่พาน้องมาชิมครับ กาเดี๋ยวนี้กับเวลากับประมาณหกโมงกว่าแล้วครับพี่น้องแต่ว่าบ้านนี้เพิ่นยังทันได้มืดครับก็จะเฝ้าๆจังหน่อยครับพี่น้องพาพี่พาน้องชมบรรยากาศซ้ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปซิมหมึกลิ้นจี่จังหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่าก็จะได้ไปหลายหมองพี่น้องจะไปเบิ้งหมึกม่วงน้ำพาพี่พี่น้องไปชมหมึกม่วงน้ำแล้วก็จะไปเบิ้งหมึกทั่วครับพี่น้องว่าจะพอได้กินบ่นะครับพี่น้อง เพื่อมันออกหน่วยพอได้เก็บไปต่ำบ่นะครับ นี่ครับเพราะว่ากับบ่ได้มาเป็นเดือนกว่าครับพี่น้องบ่ได้มาทางโซนนี้นะครับพี่น้องจะไปทางอินทผลัมแล้วก็จะไปเก็บไป ไปอินทผลัมแล้วโอ้ผมกับพี่น้องต้นนั้นเพิ่นคุ้มผ่าบ่ยังทันได้แล้วครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งต้นนั้นครับ ต้นน้อยๆครับดกแฮง เพราะว่าก็จะไปเก็บแตงโมครับพี่น้องตอนนี้ก็คือว่าเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องแตงโมครับ แตงโมก็แล้วแล้วอินทผลัมก็อีกทีมงานหนึ่งครับพี่น้องไปนี่ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งต้นนี้พี่น้องที่ว่าบ่ได้คุ้มผ่านะครับ ผ่าเพิ่นสุดพอดีผ่าบ่พอครับพี่น้องนี่ครับ ลิ้นจี่ครับพี่น้อง นี่ครับส่วนลิ้นจี่ ก็ถือว่าดกอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าผมถามหัวหน้าหัวหน้าว่า บ่ดกซ้ำปีที่แล้วครับพี่น้องหัวหน้าว่าปีที่แล้วดกก็หนีนะครับนี่ครับ ลิ้นจี่ครับพี่น้องปีนี้เพิ่นบ่ได้ถือว่าดกครับเพิ่นว่าซ้ำนี้ ขนาดซ้ำนี้ว่าบ่ดกจะซ้ำใดครับพี่น้องถ้าเกิดว่ามันดกดกคือยังเพิ่นว่านี่ ว่าผมว่าบ่แม่นนี่นะครับเดี๋ยวมาซิม เดี๋ยวไปซิมต้นพุ่นดีกว่าครับพี่น้องนี่ผมว่า ตัวนี้ถือว่ายังเหลืองหลายอยู่ครับพี่น้องเหลืองหลายอยู่เดี๋ยวไปซิมต้นนั้นครับนี่ครับ ถ้าบ้านเขาจะปลูกก็ลองปรับใส่เบิ่งครับพี่น้องสำหรับลิ้นจี่ครับ เพิ่นจะปลูกห่างกันแค่สองเมตรนะครับต้นลิ้นจี่บ่บ่ปลูกไอ้ บ่ปลูกห่างหลายครับพี่น้องถือว่าทีอยู่นะครับห่างกันสองเมตรแต่ว่าระยะแถวเพิ่น ระยะแถวเพิ่นก็จะ เอาห่างกัน หกเมตรครับพี่น้องนี่เนี่ยหกเมตรนี่ครับระยะแถวนี่ครับเดี๋ยวเบิ่งต้นที่ว่าหน่วยแดงๆเมื่อกี้ที่ย่างมาเห็นอยู่ครับพี่น้อง เอาหน่วยแดงๆเอาสุกๆจังหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับแล้วก็จะจงเป็นถนนไว้แบบนี้ครับพี่น้องเพื่อที่ว่าเวลาเก็บผลผลิตเก็บหยังก็จะได้ง่ายครับพี่น้อง เอารถแล่นอ้อมคือว่าเพิ่นก็บ่ บ่เฮ็ดยาวครับพี่น้อง แถวหนึงก็ประมาณห้าสิบ โอ้น่าจะหลายกว่าพี่น้องเพราะว่าแถวหนึงนี่ประมาณร้อยกว่าเมตรเกือบสองร้อยเมตรได้ครับ เดี๋ยวเบิ่งกันครับพี่น้องต้นไหนที่ว่าแดงๆผมย่างมาเมื่อกี้ครับ ที่ว่าแดงหลายๆครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่พาน้องมาซิมกันครับพี่น้อง ซิมลิ้นจี่โอ้หุ่นครับพี่น้องแดงแห้งครับพี่น้องอยู่หุ่น อยู่ในบนแห้งแดงพี่น้องเดี๋ยวไปซิมลองนั่นดีกว่าครับ นี่ครับ ตัวนี้แดงครับพี่น้องแดงหลาย ครับน่าจะสุกพี่น้องผมว่านี่ น่าจะหวานแล้วครับนี่นี่ครับ แดงหลายพี่น้องนี่นี่ครับ แดงหลายพี่น้องนี่ครับเดี๋ยวเด็ดมาน้ำกันครับพี่น้องมาซิมกัน กันนกพี่น้องกันนก ถามหัวหน้าแล้วหัวหน้าว่าถ้าเกิดว่า ถ้าพ่เฮ็ดแบบนี้พี่น้อง นกเพิ่นจะเข้าไปหลายนะครับ บ่หลายนะครับพี่น้องมันยังขันได้ไปว่ายังขันได้แก่ขันได้หวานแห้งผมคิดว่าครับ เดี๋ยวมาซิมกันเบิ่งจักสี่หน่วยพี่น้อง มาซิมจักสี่หน่วย นี่ครับ หน่วยใหญ่นะครับสำหรับลิ้นจี่บ้านเพิ่นนี่ครับ ลูกใหญ่ๆยังขันได้สุกแห้งนะครับพี่น้องแต่ว่ายังมีความยังมีไอ้สีเหลืองอยู่ครับ พอกินอยู่พี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้ถือว่าหวานแห้งครับ ความหวานนี่ยังบ่เต็มที่ครับ แต่ว่าก็พอกินได้นะครับจะติด นี่ครับพี่น้อง พอกินได้อยู่ แต่ว่าจะจะติดส้มหน่อยนึงครับพี่น้องติดส้มหน่อยนึง ติด ติดเปรี้ยวนะครับพี่น้องติดเปรี้ยวอยู่นะครับแต่ก็กินได้ครับ เมล็ด ก็บ่ได้ถือว่าใหญ่แห้งครับเมล็ด บ่ได้หวานแห้งพี่น้องบ่ได้หวานแห้งรออีกประมาณสองอาทิตย์พี่น้อง รับรองว่าหวานเจี๊ยบครับพี่น้องอีกสองอาทิตย์พอกันครับพี่น้อง นะครับ อืม ถ้าเกิดว่า เพิ่นแดงก็หนีพี่น้องผมว่าจะหวานก็หนีครับ ตอนตอนนี้ก็ถือว่าพอกินได้พี่น้องแต่ก็บ่ได้ถือว่าหวานแห้งครับ แต่ก็พอกินได้นะครับ กาบ่มีอย่างหลายครับสำหรับคลิปนี้พาพี่พาน้องแวะมาชมลิ้นจี่นะครับมาซิมลิ้นจี่กันครับพี่น้อง มาซิมลิ้นจี่ก่อน แวะชมแวะซิมก่อนที่ว่าเพิ่นจะเก็บครับพี่น้องอีกประมาณสองอาทิตย์ครับได้เก็บครับพี่น้องครับ กาสำหรับคลิปนี้นะครับน้อยโคกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเข้าไปชมหมกม่วงต่อครับพี่น้องชมหมกม่วงแล้วก็จะไปเบิ่งบักทั่วครับพี่น้อง ประมาณเกือบสองเดือนพี่น้องบ่ได้มาเบิ่งบักทั่วเดือนกว่าๆแล้วครับพี่น้องเกือบสองเดือนแล้วจะไปเบิ่งก่อนว่าจะมีหน่วยพอได้เก็บบ่นะครับพี่น้องครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขความเจริญครับผมน้อยโคกกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผม ครับสวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่ๆน้องครับรอชมรอติดตามต่อครับพี่น้องครับตอนเก็บลิ้นจี่ครับพี่น้อง หลังจากนี้ก็จะไปพาพี่พาน้องไปชมหมกม่วงครับพี่น้องชมหมกม่วงแล้วก็ไปเก็บบักทั่วครับพี่น้องครับครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่ๆน้องครับ